ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saranya Thaemphudsa นะคะ มาแล้วมาแล้วค่ะ ทักทายนิดนึงนะคะ สวัสดีเที่ยงคืนสวีเดน อีก1 นาทีนะคะ ขึ้นเร็วนิดนึงเนาะ Hello, good evening อะไรโอ้เที่ยงคืนพอดีเลยนะคะ สวัสดีนะคะ ทักทาย ทักทาย สวัสดีเที่ยงคืนสวีเดน จริงๆแล้ว คืนนี้นะคะ คืนนี้เนาะ คืนนี้ที่สวีเดนก็จะเปลี่ยนเวลานะคะ เป็นเวลาหน้าร้อน สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาเนาะวันนี้สวีเดนก็จะเปลี่ยนเวลานะคะ หรือก็เปลี่ยนวันนี้แหละเนาะ เปลี่ยนเวลาเร็ว เป็นเวลาหน้าร้อนก็จะเร็ว ก็ห่างจากบ้านเราก็5 ชั่วโมงเนาะตอนนี้นะคะ เอ้ยหมายถึงว่าถ้าเปลี่ยนเวลาเนาะเขาว่าวันอาทิตย์ ทักทายเดี๋ยวลองไลฟ์ดูสักแป๊บนะคะ แวะมาทักทาย Good evening เห็นหน้าสดๆก็อย่าตกใจเด้อจ้า สวัสดีค่ะ ฮัลโหลหน้า Good morning เนาะ The morning นะคะ1 นาทีแล้ว เที่ยงคืนกับอีก1 นาทีก็เท่ากับเช้าแล้วนะ ทั้งเช้าสวีเดนทั้งเช้า เที่ยงคืน สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ มาจากไหนน้อใกล้หรือไกล ว่า <coughs> <coughs> ออกไปข้างนอก เสียงไม่ค่อยดีเลยนะคะ สวัสดีนะคะ ทั้งสี่ท่านนะคะ สวัสดี เที่ยงคืนสวีเดน มันก็เช้านั่นแหละเนาะ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเวลาแล้วนะคะสวีเดน เป็นเวลาหน้าร้อน โอ้เดี๋ยวก็ได้สว่างทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ เก็บผลหมากรากไม้เนาะ หน้าร้อนนะคะ แต่ได้ทำงานก็คงจะต้องทำงานต่อไปนั่นแหละเนาะ หน้าหนาวเวลาสวีเดนก็จะห่างจากเมืองไทย6 ชั่วโมง ถ้าหน้าร้อนก็จะห่างจากประเทศไทย5 ชั่วโมงนะคะ จะเร็วขึ้นมาอีก ขอบพระคุณนะคะ ทั้ง3-4ท่านนะคะ ที่เข้ามาเนาะ Welcome Welcome Where from Welcome to Saranya นะคะ4 นาทีผ่านไปแล้วนะคะ ก็ยังดีนะคะ ยังมีมา3-4ท่านอยู่เนาะ เดี๋ยวคอยดูอยู่ว่าจะสวัสดีทั้งสี่ท่านนะคะ มือหนึ่งก็แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปหาโต๊ะมานั่ง <laughs> คุยสัก เพราะว่าสวัสดีไม่ได้เลยนะคะ แบบนี้เนาะนี่ได้แล้ว สวัสดีค่ะ ไหว้งามๆเนาะ เผื่อคุณพี่ยูจะเห็นใจ โต๊ะสรัญญาไม่รู้อยู่ไหนอีก ไหว้งามๆ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีทั้งเจ็ดท่านนะคะ เสื้อสรัญญา โอ้ย โอ้ย มันมืดอีก สวัสดีค่ะ Hej hej. Hello. Welcome. Talk with me only little bit. I go to sleep soon. <laughs> เดี๋ยวจะไปนอนแล้วนะคะอ๋อสวัสดีค่ะ มาแล้ว มาแล้วแปดท่านนะคะ โอ้ย <laughs> เออ ต้องนั่งที่พื้นหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นานแล้วนะคะ ไม่ได้ไลฟ์เวลานี้เนาะ ลองดูอีกนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ สบายดีนะคะ สบายดีไหมเอ่ย มา ใครเอ่ย ใครเอ่ย มาจากประเทศอะไรคะ ไข่ ไข่กับไก่อะไรเกิดก่อนกัน ประมาณนั้นนะคะ โอ้ย ปากกา ก็หมดเวลาแล้วนะคะ หมดเวลาเทศกาลกินไข่แล้วเนาะ หน้าสดสดอย่าตกใจ แวะมาทักทายนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่เห็นหัวใจรัวๆมาเลย ไม่มีใครให้หัวใจหรือเปล่า I don't see heart. <laughs> I don't see heart. นั่งยิ้มประหลักประเหลือ <laughs> ไปตากหิมะเนี่ยเหนื่อยสุดๆเลยนะคะเนี่ย <laughs> ฮัลโหล สวัสดีทั้ง 6 ท่านนะคะ เดี๋ยว ไม่รู้แบตเหลืออีกหลายบ่ ไม่ทราบว่าถ้าลองทิ้งเอาไว้อย่างนี้ดูเนาะไม่ทราบว่า มันจะเป็นอย่างไรนะคะ จะ ทำไมมืดแท้ คือมามืดแท้ละมืดมืดอย่างนี้ก็ดีเนาะ ไม่เห็นรอยคุณกา สวัสดีค่ะอ๋อสงสัยสรยาปิด โอ้ ก็ไม่ได้ปิดนะ สวัสดีทั้งเก้าท่านนะคะ สวัสดีค่ะ มาจากไหนเอ่ย Where you come from? <laughs> ลูเลียวสวีเดนฮาลูเลียวสวีเดน My name is Saranya Thaemphudsa. เขาก็รู้แหละเนาะ เพราะว่ามีชื่ออยู่ใช่ไหมคะ7, 8, 9 ท่านนะคะ มาแล้วมาแล้วค่ะ เมืองไทยตื่นกันแล้วมั้งเนาะ หลายท่านก็ไลฟ์อยู่นะคะ สวัสดีนะคะ ตาปิ๊บปิ๊บปิ๊บนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ จะหลับแล้ว ตาปิ๊บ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  <laughs> บ่มีคนทักบ่มีคนทัก ไม่มีอะไรคุยนะคะ ก็แค่มาสวัสดี ยามเที่ยงคืนสวีเดนเนาะ สวัสดีนะคะ ทั้ง8, 9 ท่านนะคะ สายดันไม่อยู่แล้ว สายดันไปไหนหมดแล้ว <coughs> สายดันบอกว่า มีอะไร บอกไปหมดแล้วใช่ไหมคะ หาเอง <chuckles> หาเองแล้ว <chuckles> โตแล้วใช่ไหมคะ โตแล้ว โตแล้วแต่ชั่วโมงยังเยอะอยู่เลยค่ะ ชั่วโมงยังเหลือเยอะอยู่เลยนะคะ ไลฟ์ทีละ 15 นาที ครึ่งชั่วโมงอย่างงี้ ชั่วโมงก็ไม่ขึ้นเลยค่ะ ไลฟ์เป็นสิบ ๆ ชั่วโมงก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ เปิดทิ้งไว้ก็ไม่ค่อยโอเคเลยสำหรับผู้จัดทำ <chuckles> วันนี้ตักหิมะเสร็จแล้วนะคะ รถออกได้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปขึ้นรถเล่นกันดีกว่าเนาะ แสงเหนือก็ไม่ขึ้นนะคะ แสงเหนือก็ไม่ขึ้นเลย หน้าสดๆอย่าเพิ่งกระตกกระใจนะคะ มันก็ต้องมี คนขี้เหร่จะให้สวยมันก็เป็นไปบ่ได้ดอกค่ะ ก็ดูผลงานสรัญญาก็พอแล้วเนาะ ดูหิมะนะคะ ดูหิมะ ดูนกน้อย เมืองหนาว แล้วก็น้องกระรอกนะคะ น้องกระรอกเขาก็มาอันดับหนึ่งตลอดเลยเนาะ แล้วมีให้ชมหลายอย่างนะคะ ชมย้อนหลังให้ก็ได้ค่ะ ทำไมสรัญญาถึงชอบไลฟ์เนาะ เพราะว่าไลฟ์นี่มันดีอย่างหนึ่งนะคะ หมายความว่ามันเป็นช่องของเราเนาะ สรัญญาชอบนะคะ เพราะว่า ถ้าเราทำวิดีโอคลิปน่ะ มันตัดต่อเนาะ มันไม่ใช่ของจริงเนาะ สรัญญาชอบไลฟ์มากกว่านะคะ ข้อดีก็คือถ้าไลฟ์15 นาทีนี้ก็เนาะ ก็ยังพอตามดูได้ใช่ไหมคะ ถ้าไลฟ์นานๆแล้วก็โอ้ ถ้าไปเที่ยวต่างสถานที่นี่ก็โอเคใช่ไหมคะ แต่ถ้า อา <chuckles> <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวสรัญญาไลฟ์15 นาทีพอเนาะ <laughs> มีจากทางไกลส่งอะไรมาก็ไม่รู้แป๊บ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  แต่ถ้าก็ไลฟ์ให้มันแบบจบเป็นเรื่องเป็นราวไปนะคะ หมายถึงถ้าเราสมมติว่าถ้าจะไปโรงเรียนอะไรอย่างนี้เนาะไลฟ์ในห้องเรียนไม่ได้ก็ไลฟ์ขณะขับรถไปทำงานบ้างอะไรอย่างนี้นะคะอ๋อหมดเวลาแล้วนะคะ โอเคค่ะ bye bye ขอบพระคุณนะคะแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ รักรักรัก Hej då bye bye see you again later thank you thank you good night good night for me นอนหลับฝันดีนะคะสรัญญาจะไปนอนแล้ว